สวัสดีครับ มาพบกับผมปักกี้นโยบายไทยแลนด์นะครับ วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกกันอีกเช่นเคยครับ รัฐบาลเขาได้ออกมาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับ โดยการให้เงิน 5,000 บาทต่อเดือนนะครับ เป็นระยะเวลา 3 เดือนด้วยกัน 15,000 เลยนะ โดยเริ่มต้นตั้งแต่เดือนเมษายนครับ ถึงเดือนมิถุนายน เขามอบให้กับผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับ เป็นผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระ หรือว่าเป็นลูกจ้างชั่วคราวนะครับ คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มีสิทธิ์ลงทะเบียนนะครับ เอาง่ายๆเลยคือคนที่ไม่มีประกันสังคมอ่ะ คนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป หรือว่าผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป แต่ยังประกอบอาชีพอยู่ แล้วก็ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ก็มีคุณสมบัติสมัครได้นะครับ ใครที่สนใจลงทะเบียนนะครับ รับเงิน 5,000 เนี่ย ก็ไปลงทะเบียนได้ที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com ตั้งแต่วันเสาร์ที่ 28 มีนาคมนะครับ เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปเลยเขาเปิดตลอด 24 ชั่วโมง ไปลงทะเบียนกันได้นะ แล้วก็เตรียมเอกสารหลักฐานตามนี้นะครับ 1 เลยก็คือ เตรียมเลขบัตรประชาชนของเรานะครับ 2 เตรียมข้อมูลของเราไม่ว่าจะเป็นที่อยู่บ้านเลขที่ชื่อนามสกุล แล้วก็สำคัญเลยก็คือเบอร์โทรศัพท์ครับ เบอร์โทรศัพท์ของเราต้องเป็นปัจจุบัน เพราะเบอร์นี้เขาจะใช้ในการติดต่อกับเราด้วย หากข้อมูลเราครบถูกต้อง เขาก็จะส่ง SMS นะครับ ยืนยันว่าเราได้รับเงิน 5,000 บาท หากข้อมูลเราไม่ถูกต้องเขาจะส่งข้อมูลมาว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้นเบอร์นี้ต้องเป็นปัจจุบันเพื่อให้ติดต่อกันสะดวกและเขาจะได้ช่วยเหลือเราช่วงหลังจากที่ลงทะเบียนนะครับ ก็รอรับโทรศัพท์กันด้วยจะไม่พลาดสิทธิ์นะครับเอาข้อมูลอย่างที่ 3 ที่ต้องเตรียมเลยก็คือ สถานที่ประกอบการทำงานครับ หรือว่า ชื่อของนายจ้างนะครับ ข้อมูลของนายจ้างหากมีก็เตรียมมาด้วยนะครับ4ครับเตรียมเลขบัญชีธนาคารครับหรือบัญชีพร้อมเพย์นะครับเพื่อที่รับในการโอนเงิน แล้วก็เลขบัญชีธนาคารเนี่ยแล้วก็ชื่อบัญชีธนาคารเนี่ยต้องเป็นชื่อเดียวกับเราด้วยนะเพื่อสะดวกในการตรวจสอบสิ่งสำคัญเลยก็คือเขาที่เขาอยากรู้ก็คือได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จริงไหมเราไม่ได้รับประโยชน์จากประกันสังคมจริงหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นกรอกข้อมูลไปให้ครบนะครับลงทะเบียนได้ที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com ตั้งแต่วันเสาร์ที่ 28 มีนาคมนะ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปเมื่อลงทะเบียนแล้วนะครับภายใน 7 วันเขาจะส่ง SMS ยืนยันมาว่าเราได้รับเงินช่วยเหลือผ่านแล้วหรือไม่หากผ่านก็รอรับได้เลยครับเขาจะโอนเงินให้ในเดือนเมษายนพฤษภาคมมิถุนายน 3 เดือนเลยนะครับเดือนละ 5,000 บาทเป็น 15,000 บาทต่อคนเลยในการเยียวยาโควิด -19 สำหรับผู้ที่ไม่มีประกันสังคมนะครับและเป็นอาชีพอิสระหรือเป็นลูกจ้างชั่วคราวครับใครมีคำถามครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับปักกี้จะหาคำตอบมาให้นะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารทุกนโยบายที่ทุกคนได้ประโยชน์นะสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเดี๋ยวการลงทะเบียนเนี่ยแล้วปักกี้จะลงทะเบียนให้ดูด้วยอีกทีนึงนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับร่วมฝ่าฟันโควิด -19 ไปด้วยกันคนไทยเราไม่ทิ้งกันช่วยเหลือกันอยู่แล้วนะขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังกันมาถึงตรงนี้นะครับยังไงปักกี้และก็นโยบายไทยแลนด์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมติดตามคลิปเราด้วยนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย